น้องเคลียร์เคลียร์ wants to play rain rain go away
She been my queen since we were 16.
สวัสดีค่ะ การจะสอนมิ่งวงยางนะคะ ปัจจุบันค่ะทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะคะ ศูนย์กุมารเวชในตำแหน่งหัวหน้าศูนย์ค่ะ ปัจจุบันนะคะทำงานมาแล้วทั้งหมด 7 ปีค่ะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะ ปุ๊กทำงานเป็นพยาบาลเด็กนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพค่ะ ก็ประมาณ 10 กว่าปี พยาบาลเด็กเนี่ยมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเราเนี่ยจะเห็น เด็กตั้งแต่เขาคลอดออกมาเลยค่ะจนกระทั่งถึงเขาโต หลายๆครอบครัวตรงนี้ค่ะมันก็เป็นประสบการณ์อันหนึ่งที่ปุ๊กเนี่ยเอามาใช้ในการที่จะวางแผนแล้วก็ดูแลลูกของตัวเองค่ะ อันหนึ่งเลยที่เราเห็นก็คือว่าในเด็กในช่วงที่เราทำงานอยู่นะตอนที่จบใหม่ๆเนี่ย Eggs clear. Do you like it?
Yes.
เด็กของคนไข้เราอะค่ะเขาใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเนาะเราก็คิดว่าถ้าเรามีลูกอะเราอยากจะให้ลูกเราอะสื่อสารภาษาอังกฤษได้ แต่ในคำว่าได้เราอะมันจะได้ยังไงหรือได้แบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เอาตัวอย่างของหลายๆเคสเนี่ยมาดู ก็เริ่มต้นจากครอบครัวก่อน ก็คือเริ่มต้นจากพ่อหรือแม่ก่อน ทีนี้อย่างของปุ๊กเองเนี่ย ต้องบอกว่าปุ๊กไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษแบบพูดแบบชัดเจนหรือเป็น native เลยนะคะปุ๊กก็ใช้วิธีการ ฝึกฝน ซึ่งเพลงที่ปุ๊กเลือกใช้อะก็จะเป็นเพลง Nursery Rhyme อะค่ะ ก็คือเพลงสำหรับเด็กอนุบาลทั่วๆไป ก็จะมีทั้งเพลง ABC นะคะ แล้วก็เพลงWheel on the Bus อะไรพวกนี้ค่ะ ก็ให้เขาฟังตั้งแต่เด็ก ขณะเดียวกันน่ะเราก็ฝึกร้องไปด้วยค่ะ ปุ๊กก็จะใช้เพลงRain Rain Go Away Come Again Another Day น้อง Clear Clear wants to play Rain Rain Go Away ซึ่งมันก็จะให้เขารู้ว่า อ๋อ ตอนนี้มันฝนตกนะ เขาอะอยากจะเล่น มันก็ซึมซับไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็รวมถึงอีกหลายๆเพลงที่ปุ๊กใช้กับเขาเวลาที่ไปสวนสัตว์ หรือว่าทำกิจกรรม activity ต่างๆ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการที่ปุ๊กเนี่ยปูพื้นฐานในเรื่องของภาษาอังกฤษให้กับลูกค่ะ มันก็จะต้องมีเรื่องของการ manage หลายๆอย่างนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ปุ๊กจะไม่ลืมเลยก็คือในเรื่องของการ manage เวลาสำหรับครอบครัวสำหรับลูก ซึ่งบ้านเราอะค่ะ ก็จะว่างตรงกันแค่1วันก็คือวันอาทิตย์ ไปเดินค่ะ ไปพาเขาไปปีนเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางสัปดาห์ก็ว่ายน้ำด้วยกัน โดยคุณพ่อเขาเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการว่ายน้ำ คุณพ่อก็จะทำหน้าที่เป็นโค้ชให้กับน้องค่ะสำหรับปุ๊กเองนะคะ วันนี้เนี่ยปุ๊กก็ถือว่าได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ จริงๆปุ๊กมีความเชื่อค่ะว่าหลายๆคนที่เป็นแม่เหมือนกับปุ๊กเนี่ยทำได้ดีกว่าปุ๊กแน่ๆอยู่แล้วนะคะ แต่ปุ๊กขอเป็นส่วนหนึ่งที่นะคะเอามาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังจะคิดว่าจะตั้งท้องหรือกำลังเลี้ยงน้องอยู่ การเรียนรู้ภาษาอังกฤษค่ะ มันไม่มี ข้อจำกัดอยู่แล้ว เราสามารถที่จะสอนลูกของเรายังไงก็ได้นะคะ รวมไปถึงปุ๊กขอในฐานะที่เป็นแม่นะคะ ก็ขอให้กำลังใจแม่ๆทุกคนค่ะ ที่กำลังเป็น working woman ทำงานไปด้วย เลี้ยงลูกไปด้วย และดูแลครอบครัวไปด้วย ให้มีพลังกายพลังใจ แล้วก็เลี้ยงลูกต่อไปอย่างมีความสุขนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ